กองเชียร์ออกห่างนะครับรอสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับรอสัญญาณจากผู้ตัดสิน พร้อมแล้วเอาละครับเอาละครับเจอใครเจอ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 กันแล้วที่บอลสมยาพาที่เงาที่เงา เอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับที่มือสองใครจะอยู่ใครจะไปทีมอสมหรือว่าทีมผู้นำทีมผู้นำก็ไม่ยอมแพ้อสมก็ไม่ยอมทีมผู้นำจะตีเสมอได้ไหมทีมผู้นำทีมผู้นำอะไรผู้นำดึงผู้นำดึงผู้นำดึงอสมก็ไม่ยอมอสมก็ไม่ยอมอสมก็ยอมถ้วยรางวัลจะตกไปอยู่ตรงนี้ใดเอาใครจะเป็นที่หนึ่งใครจะเป็นที่หนึ่งอสม
โอเคนะครับฟังเสียงนกหวีดแล้วก็ฟังเสียงกติกาของนักกีฬานะครับกรรมการกลางนะครับ ไปแล้วยังยืนสีเหลืองได้เปรียบนิดนึงสีเหลืองได้เปรียบนิดนึงสีน้ำเงินเริ่มเสียหลักเริ่มเสียหลักเดินไปยืนตื่นยืนตื่นสีเหลืองได้แน่
เดินเอาเดินเอาสีน้ำเงินไม่ยอมสีเหลืองก็ไม่ยอมสีเหลืองก็ไม่ยอมสีเหลืองก็ไม่ยอมไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ประกอบด้วยไปด้วยสีแดงสีฟ้า
ไปแล้วสีเหลืองสีเหลืองไปแล้ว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 สีขาวสีขาวไปแล้วสีสีเหลือง ฮะ รันมาแล้วสีเหลืองสีส้มไปสีแดงไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยยังสู้ยังสู้ยังสู้โอเคไปแล้วสีเหลืองสีเหลืองเข้าไปสีเหลือง
เร็ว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  แสนเอาอยู่เลย แสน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 ไปไปไป
สามไปแล้วสีแดงนำหน้า
ไปไปไป
ไปแล้วสีเหลืองสีเหลืองไปแล้วสีแดงสีแดงไปแล้วเข้าไปแล้วสีแดงสีเหลืองคนที่สามคนที่สามไปแล้วยังเข้าไปโอเคไปได้โจเจโจเจสีแดงสีเหลืองสีเหลืองไปแล้วไปแล้วโจเจโจเจสีเหลืองเหลืองนิด
ดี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  ดี
สีเหลืองเหลืองนิดสีเหลืองเหลืองนิดไปแล้วสีเหลืองสีเหลืองไปแล้วไปแล้วสีเหลืองไปแล้วไปแล้วเบอร์หนึ่ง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 ไปแล้วลงแล้ว
เฮ้ยเอาไป
สีแดงสีฟ้าตามไปติดติดสีเหลืองสีฟ้าดังเมียดังเมียดังเมียสีฟ้าไปได้สีขาวสีขาวยังได้ไปแล้วสีขาวสีฟ้าสีแดงสีเหลืองไปแล้วไปแล้วไปแล้วสีเหลืองตามที่สามสีส้มสีแดงสีฟ้าไปแล้วไปแล้วสีแดงสีเหลืองสีเหลืองไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สีฟ้าที่สองสีขาวที่สามสีเหลืองที่ ที่สี่ที่สี่ที่สี่ยังไปยังไปได้ยังไปได้สีฟ้าสีสีแดงสีแดงไปสีแดงไปสีฟ้าสีเหลืองสีแดงสีแดงหนึ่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 งโอ้
สีเหลืองนำกดเอาสีเหลืองสีเหลืองนำมาเร็วตามมาสีแดงไปโดสีแดงออกมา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  เอาละครับที่สามจะไปจะมาสีขาวสีขาวไปสีขาวไม่ยอมสีกระชากคนสีกระชากคนสีขาวไปสีผู้นำผู้นำไม่ยอมนะคุณครูก็ไม่ยอมใครจะอยู่ใครจะไปที่สามจะเป็นของใครที่สามจะเป็นของใคร สุดท้ายแล้วที่สามจะเป็นของใครสีฟ้าหรือสีขาวสีขาว สีเขียวออกห่างครับออกจากห่างอบตก็ไม่ยอมดึงไปดึงไปอบตลงขาวก็ไม่ยอมอบตลงขาวก็ไม่ยอมอสมอะไรอสมอะไร เดี๋ยวกรรมการบอกว่า
เอาออกไปออกไปมาตั้งไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฟังก่อน
ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึง
กรรมการบอกว่าให้ให้เริ่มใหม่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
อ่าให้เริ่มใหม่ให้เริ่มใหม่เอางี้
เริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่นะครับ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรครับขอความร่วมมือนะครับเอา เอา รอบเมื่อกี้แค่ลองเชิญรอบนี้ช่วยเราจะไปที่ไหนเอาอบตลำขามหรืออสมอบตลำขามหรืออสมต่างคนต่างเดินอบตก็ไม่ยอมอสมก็ไม่ยอมเอาช่วยรางวัลจะเป็นใครช่วยรางวัลไปอบตลำขามอบตลำขามอสมอสมอสมอบตลำขาม สีแดงอสมหรือว่าอบตลำขามช่วยรางวัลสีแดงไปแล้วเร็วขยับเร็วอสมที่ไปอสมที่อสมที่อสมที่ไปอบตลำขามอบตลำขามตามมาอสมก็ไม่ยอมอสมก็ไม่ยอมเลยเอาเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ขยับไปไปแล้วอสมที่ติดพอดี
ฮะ คืออะไรครับ
ไป ไปเลย ไปเอาไปเอาไป ต่างคนต่างดูลงแล้วลงอีกช่วยรางวัลไปไปอบตลำขามอสมอบตลำขามอสมช่วยรางวัลต่างคนต่างยังอสมก็ไม่ยอมมาแล้วคนเดียวไปอบตลำขามพิพาแล้วอบตลำขามดึงดึงอสมอสม อยากไปต่ออสมอสมไปแล้วเร็วเร็วเร็วอบตลำขามอบตลำขาม
ผู้นำท้องที่พบกับผู้นำท้องถิ่น ปรบมือ โอ้โหครับนี่คือความยิ่งใหญ่อลังการของฟุตบอลคู่ปิดสนามประจำปีนี้ระหว่างผู้นำท้องที่ก็คือท่านกำนันผู้บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรพบกับผู้นำท้องถิ่นครับก็คือสมาชิกอบตผู้บริหารและก็